ผู้ป่วยเบาหวานดื่มเครื่องดื่มศูนย์แคลอรี่หรือ sugar free ได้หรือไม่ วันนี้รดามีคำตอบค่ะ ผู้ป่วยเบาหวานก็จะพยายามหาในส่วนของอาหารหรือเครื่องดื่มที่ไม่มีน้ำตาลหรือว่าพลังงานน้อยเลยมาทานในส่วนของเครื่องดื่มศูนย์แคลอรี่หรือ sugar free จริงๆแล้วเครื่องดื่มเหล่านี้นะคะใช้สารแทนความหวานแทนน้ำตาลนะคะอย่างเช่นซูคราโลสหรือว่าแอสปาร์แตมสารเหล่านี้มีความหวานมากกว่าน้ำตาลนะคะเช่นซูคราโลสนี่ก็มีความหวานมากกว่าน้ำตาลถึงหกร้อยเท่าแอสปาร์แตมก็มากกว่าน้ำตาลถึงสองร้อยเท่าเลยในส่วนของน้ำตาลที่เขาใช้ทดแทนความหวานยกตัวอย่างสองตัวนี้นะคะนอกจากความหวานที่มากแล้วเนี่ยก็ยังกระตุ้นอินซูลินอยู่ทำให้ในส่วนของการดื้ออินซูลินนะไม่ได้ลดลงเลยอีกตัวหนึ่งที่พอจะทานได้นะคะก็คือสตีเวียหรือว่าหญ้าหวานหญ้าหวานเนี่ยจะมีความหวานมากกว่าน้ำตาลเนี่ยประมาณสองร้อยเท่าแต่ไม่กระตุ้นอินซูลินเพราะฉะนั้นก็สามารถที่ทานได้บ้างแต่ละดาแนะนำว่าผู้ป่วยเบาหวานนะควรจะงดความหวานไปเลยจะดีกว่าถ้ายังทานเครื่องดื่มโดยใช้หญ้าหวานเนี่ยแสดงว่าเราก็ยังติดหวานอยู่แล้ววันหนึ่งเราหาเครื่องดื่มที่ต้องใช้หญ้าหวานนะไม่ได้เราก็ต้องไปหา เครื่องดื่มที่มีความหวานอยู่ดีนะคะเพราะฉะนั้นระดาแนะนำว่า ให้ผู้ป่วยเบาหวานนะลดและเลี่ยงความหวานจะดีกว่าจริงๆแล้วลิ้นของเรานี่นะคะสามารถปรับได้อะก็ประมาณ สามถึงห้า วันเท่านั้นเราก็จะชินกับการไม่กินหวานแล้วค่ะนี้ระดาฝากไว้แค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ